เฮ้ ก้อง เดี๋ยวฉันมีโพยอยู่นะ สนใจไหม ใช้แล้วผ่านสบายแน่
แต่มันไม่ถูกต้องนะ แมนถ้าโดนครูจับได้จะทำยังไง
โธ่เอ้ย อย่าคิดมากนะแค่ครั้งเดียวเอง
แต่การโกงจะไม่ช่วยอะไรเราเลยนะแมน
ในขณะนั้นมีเพื่อนผู้หญิงในห้องดันไปเห็นโพยของแมน และได้ทำการเตือนสติว่าสิ่งที่ทำอยู่มันควรหรือไม่
นี่ เธอคิดจะโกงข้อสอบหรอ ถ้าครูรู้เข้ามันจะสอบตกเอานะ แล้วก็จะไม่ได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาด้วย
ครูได้ทำการแจกข้อสอบให้กับนักเรียนทุกคนในห้อง และเดินดูเด็กนักเรียนภายในห้องที่ทำข้อสอบอย่างตั้งใจ เว้นแต่แมนที่ดูโพยเฉลยข้อสอบ และอีกด้านหนึ่งก้องได้นั่งคิดอยู่ในใจว่า
เราจะทำยังไงดี จะลอกตามโพย หรือจะซื่อสัตย์กับตัวเอง
ไม่นานก้องได้ตัดสินใจทิ้งโพย ตั้งใจทำข้อสอบด้วยตนเอง และทันใดนั้น ครูแอนเดินมาเห็นแมนกำลังแอบดูโพย
แมน นี่เธอทำอะไรอยู่ ส่งโพยมาให้ครูเดี๋ยวนี้
เพื่อนหันมามองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แมนหน้าเสีย
ค่ะครับ ครูผมแค่
การทุจริตแม้เพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าผิดร้ายแรง เธอหมดสิทธิ์สอบวิชานี้
เห็นไหม แมนเราบอกแล้วว่า การโกงไม่ช่วยอะไรเลย
ใช่ เราผิดเองต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว
ทันใดนั้นเพื่อนๆมาล้อมรอบแมน พร้อมพูดว่า
สู้ๆนะ
สู้ๆนะ เราจะช่วยให้เธอตั้งใจเรียนจริงๆ
เราจะช่วยให้เธอตั้งใจเรียนจริงๆ
การซื่อสัตย์แม้ในเรื่องเล็กน้อย จะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง